ก็เขาคิดว่าเขา ประมาทพลาดพลั้งหลวงตาอยู่
อ่า คิดถึงมาว่าเขาคิดใหม่ใช่ไหมเท่านั้นเอง
อ่าเขาบอก ท่านบอกให้คิดใหม่ได้
อืม
หลวงตาครับ
อ่า
ท่านยังไม่ได้เอ่ยปาก
ไหนว่าไงว่ามา
งดโทษให้ผม
เขา
เหรอ
เอาเอาใหม่เอาใหม่มาจากไหนยังไงกราบเรียนท่านชื่ออะไร
อ่า ผมอ่าผมมาจากกรุงเทพ
กรุงเทพครับ
เคยพูดจาสบประมาทท่านหลายครั้งหลายหน แล้วก็สามเดือนก่อนผมยังพูดจาชัดเจน เดี๋ยวนี้กลายเป็น พูดไม่ได้แล้ว ขอความกรุณาหลวงตา งดโทษให้ผมด้วยครับ
เรามีอะไรล่ะ เราจะไม่รู้เรื่องรู้ราวได้ดีละ เรื่องอะไร
เขา เขามาจากกรุงเทพ เขาเข้าใจว่า เขาเคยประมาทพลาดพลั้งหลวงตา
เขาเคยเข้าใจว่า
เขาเคย เข้าใจว่าเขาเคย พูดจาประมาทพลาดพลั้งหลวงตาตอนนี้ก็เลยมาขอขมา หลวงตาเพราะว่าเขาบอก
คำไหน เป็นคำประมาทไม่ประมาทเราว่าว่าที่เป็นคำไหนประมาทหรือไม่ประมาท
สาเหตุนั้น อ้าวประมาทว่ายังไง
อ่า ผมว่า ทุกคนบอกว่าหลวงตาเสร็จกิจแล้วผมว่าไม่หรอก อ่าผมผ่าน วัดหลวงตาหลายครั้งไม่เคยจะนึกเข้ามากับท่าน แม้แต่ เณร อายุสิบขวบ ผมก็ยังกราบ แต่ไม่เคยศรัทธาหลวงหลวงตาเลย กล่าวเช่นนี้หลายครั้ง
เอาว่า ว่าเปล่า
เขา เขาได้ยินข่าวมาว่าหลวงตาเนี่ย เป็นพระอรหันต์แล้วแต่เขา เขาบอกเขาไม่เชื่อเพราะว่าหลวงตา
ปีก่อน
เมื่อเจ็ดปีก่อนนี้เขาผ่านผ่านมาที่วัดบ่อยๆนี่เขาก็ไม่เข้ามากราบเขาก็บอกว่า แม้แต่เณรเนี่ยเขาก็กราบแต่หลวงตาเขาเขาไม่เข้ามากราบ
เออ
แล้วก็ พูดไม่ชัดเลยครับ นี่เลยพูดไม่ชัดเขาเลย เขาเลยมา
ใครพูดไปซัก
นี่ฮะ ก็เลยมาขอขมาหลวงตา
เขาพูดไปซักเป็นยังไงจึงต้องมาขอมา
พิจารณาแล้วเห็นว่า
ก็ก็เขาดีๆอยู่ไม่เป็นอะไรเขาไปคิดอย่างนี้ ก็เลยทำให้ พูดจาอย่างนี้แหละครับไม่ชัด
พูดก็ไม่ชัด
นี่นะพูดอย่างนี้ครับเขาก็เลยคิดว่าเป็นเพราะเขาประมาทพลาดพลั้งหลวงตาจึงมาขอขมาครับ
อ๋อ
ในชีวิตผมก็ทำบุญมาเยอะ ผมสร้างพระไตรปิฎกมายี่สิบกว่าล้านบาท ผม
บุญยังช่วย
ทำบุญในพระพุทธศาสนามามากกว่าสี่สิบล้านบาท สร้างโรงพยาบาลต่างๆพิจารณาเห็นว่ามีแต่เรื่องนี้ ที่ผมทำบาป
ว่าไง
เลย
เขาบอกเขาทำบุญมามาก สร้างพระไตรปิฎกก็มาก ยี่สิบล้าน
อะไร
ทำบุญเขาทำบุญมาตลอดแล้วก็สร้างพระไตรปิฎกเขาว่าคิดแล้วเป็นเงิน อย่ายี่สิบล้านบาทได้เขาบอกคิดดูแล้วไม่มีเรื่องอื่นที่ทำให้เขาพูดจาไม่ชัดไม่ดีแบบเนี้ยก็มีเรื่องเดียวถึงมาขอขมาครับ
มาขอขมากับเราว่าอะไร
ครับครับ
เพราะอะไรกับเราถึงขอขมา
ก็เมื่อกี้นี่ฮะที่บอกเขาเขาประมาทพลาดพลั้งเขาบอกหลวงตามไม่เมตตาคนให้เสมอกัน หลวงตาให้อภัยเขาไหมครับเขา
อ่า
เหรอเหรอ
จะได้ เขายังติดใจหลวงตาให้อภัยไหมให้ให้ไหมเขาไหมครับ
ให้ให้
ก็เขาคิดว่าเขา ประมาทพลาดพลั้งหลวงตาอยู่
อ่า คิด ผิดไปว่าก็คิดใหม่ใช่ไหมเท่านั้นเอง
อ่าเขาบอก ท่านบอยคิดใหม่ได้
อืม
คิดใหม่
เมื่อสองวันก่อนผม
ฮะ
ไปกับ
ไหนว่าไง
พระอาจารย์ คุยที่วัดดันวิเวก
ไปกราบอาจารย์ทุยครับ
ท่านก็
ฮะ
ไปกราบท่านอาจารย์ทุย
ท่านก็
ที่วัดดงศรีชมพูครับ
ครับ
เออ
ท่านก็ เรียกว่า ผมต้องมาวัดป่าบ้านตา มากราบหลวงตา แล้วก็ ทุกอย่างจะดีเอง
มาแล้วใช้ได้แล้ว ถวายทองคำ
ที่พูดจะมีข้อข้องใจตรงไหน
คนนี้นะครับ
ก็จะพูดก็คือมีข้อข้องใจตรงไหนบ้าง
ที่ว่ามากราบขอขมาแหละครับ
หืม
มากราบขอขมาหรือว่า คนนี้ใช่ไหมครับ คนที่พูดไม่ชัดนี่แหละ
ฮะ
คนนี้หรือเปล่าฮะที่ว่าที่หลวงตาบอกไป
บอกว่าไง
กันหมด
ก็เลิกตามไปแล้ว
อ่าแล้วก็หลวงตาบอกเขาคิดอย่างนั้น ไม่ดีตอนนี้กลับไปคิดใหม่ในทางที่ดี
แล้วปากเป็นอะไรที่ว่าพูดไปฟังเป็นอะไร
นี่แหละครับปากไม่ค่อยจะ
พูดไม่ดีก็มี
สมพงษ์
ฮะ
ปากเสีย
ไหนว่าไง ไหนว่าไง
ปากไม่ค่อยมีราศีเลยเบี้ยวหน่อยพูดไม่ชัด
ฮะ ปากอะไร
ปากเบี้ยวเบี้ยวแล้วพูดไม่ค่อยชัดเจน
อืม
อ่าสามเดือนก่อนยังรอดูได้
ก็พลิก พลิก เออเออ
อ่า
ฟัง
เขาบอกเมื่อสามเดือนเขายังหล่ออยู่ตอนนี้ไม่หล่อแล้ว
เออเออ
เบี้ยวไปแล้วปากเบี้ยวเลยไม่ค่อยหล่อเขาบอก
มันเบี้ยวเลยคือเบี้ยวไปนะเบี้ยว เข้าใจไหมมันเบี้ยวตอนหนึ่งมันผิดไปเบี้ยวใหม่เยอะก่อนเพราะนั่นแหละเข้าใจไหมเบี้ยวให้ถูกนะ
หลวงตาจับจับให้ตรงหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวจับอย่าให้ท่านจับเลยมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวเบี้ยวไปใหญ่
อ๋อ
ทำเนี่ยแหละทำบุญทำกุศลไปเรื่อยๆเนี่ยถามว่าที่ตัวอย่างเมื่อก่อนก็เบี้ยวเหมือนกัน
ไม่ว่าใจใครแล้วมันคึกกระรองเหมือนกันหมดแล้ว เป็นแต่เพียงไม่พูดออกมาเฉยแล้วมันคึกกระรองอยู่ในใจแล้วมันคิดซอกแซกซิกแซกบ้านั่นบ้านี่เป็นบ้าไง ใจคนเป็นอย่างนั้นละ เราก็ไม่มีอะไร จะให้อภัยอะไรอีก
ครับก็ หลวงตารับขมาเขาเขาก็คงจะสุขภาพสมบูรณ์ดีแล้วครับหายเบี้ยวครับ
อ่า
หลวงตาร้องเออแล้ว ถ้ารายละเอียดถามคนนี้
นะคะ เพื่อให้สุขภาพคุณดีเร็วๆนะคะ คุณทำบุญถวายหลวงพ่อสักหนึ่งล้านเรื่องเครื่องมือแพทย์จะหายวันหายคืนเลยค่ะ
เออ เออ
ใจก็
เท่านั้นแหละพอละหายแล้วไม่ต้องถวายก็ได้หายแล้ว
อ่าผม
พอหายแล้วไม่ต้องถวายก็ได้หายแล้ว
เมื่อ
เอาละ
หลวงตาครับ อ่าเมื่อสามเดือนก่อน ผมเข้าไปรักษา ที่โรงพยาบาลศิริราช ผมถวายหนึ่งล้านบาท ให้ทันที แล้วก็บอกอีกแปดล้านบาท จะจะถวาย ภายในสองสามอาทิตย์นี้ เกี่ยวกับโรคหัวใจ ผมป่วยครั้งนี้ ก็เลย ให้โรงพยาบาลศิริราช บริจาคเก้าล้านบาท แล้วก็ ถ้ามีโอกาสผมจะมาถวายให้ท่านอีกหนึ่งล้านเพื่อที่
เออ
ตามที่เขาพูดนะ
เราจะ
เขาว่าไง
สาธุ
แล้วเขาว่าไง
เขาเขาไม่สบายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราช
เออ
เขาบริจาคไปหนึ่งล้านบาทให้ศิริราชแล้วก็
เออ
ให้คำสัญญาว่าจะ ให้อีก แปดล้านบาท ที่ศิริราชนะครับ
เออ
แล้วเมื่อกี้อาจารย์นิดแนะนำในทางที่ดีที่ถูกก็เลยเขาบอกเขาก็เลยตั้งใจจะมาทำบุญกับหลวงตาหนึ่งล้านบาทในโอกาสต่อไปครับ
เออโอกาสต่อไป
ครับ
เออเราจะเตรียมรอโอกาสนะต่อไปนี้นะ
ไม่รอเลยอ่า
เป็น
เออ
เป็นวันที่ สองเป็นวันที่สองเดือนหน้าครับ
วันไหนก็ได้ดีทั้งนั้น เขาบอกเขาบอกเขาตั้งใจว่าวันที่สองกุมภาพันธ์จะนำมาถวายครับ
เออ จากนี้ไปถึงวันกุมภาพันธ์คิดดอกจะประมาณเท่าไหร่
สองดอก เราเราตั้งไว้บอก
อ้าว มันมีดอกนี่ทุกอย่างมีดอกมีผลเราต้องคิดสิ
เท่าไหร่ก็ให้เท่าไหร่
จากนี้ไปถึงวันกุมภาพันธ์มัน
ล้านหนึ่งแสน
คิดดอกวันละเท่าไหร่
แล้วแต่เอาเลยเท่าไหร่ต้องไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว
ขอให้ดอกอีกแสนหนึ่งค่ะ
ครับ
เหรอ
เป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสนค่ะ
เอาละ บอกคืนไม่เอาก็คุยไป เอาละพอ สายแล้วเนี่ยสายแล้ว
ไม่ไม่เอาดอกเอาแต่ต้น
มีสาระอะไรบ้าง
ครับ
เอาเท่านั้นแหละนะ ว่าจะไปไม่ได้ไปดูนาฬิกาด้วยพูดด้วยดูนาฬิกาด้วย เวลาของเราจำกัด ทำประโยชน์ให้โลกเราไม่ได้ทำให้เรานะทำให้โลกเท่านั้น
ตั้งใจ
ยุ่ง
ตั้งใจ
เอาเท่านั้นละ ให้พอจะย่อ
ท่องเที่ยว
ให้พรกระบาดเหล่านี้ไม่เหมือนแต่ก่อนให้พรกระบาด พูดเดี๋ยวออกนี่ออกนี่หมดมันไม่ได้ออกนี่นะ
ตอนไหน ใหญ่
อิทิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวสมิจโต สัพเพภูเรนโตสากปาจันโทปนะระโสยถามณิโชเต ระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสดิจัง พุทธาปจายโน ยัตตาโรธรรมาวัฏานติ อายุโนสุขังภาลัง
ครับ
เอาละ ที่เรามีอะไรกันตะกี้นี่
ครับ
เฮ้ย เรามีอะไรกันกับนี่ตะกี้นี่ว่าอะไร มีโทษมีกรรมอะไรต่อกัน
ก็เขา ของของเดิมนะตามที่เขาเล่านะครับเขาก็ไปคิดเองนะครับ
เออ เออ
หลวงตาบ่อยๆเขาไม่เข้ามากราบ
เออ
เขาก็ประมาทพลาดพลั้งว่าแม้แต่เณรเขาก็กราบแต่มาหลวงตานี่ เขาไม่เชื่อเขาไม่กราบ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า อ่าอ่าหลวงตาบอกไม่เป็นไรโกติละ
ไม่เป็นไร เออ พอละพอพอละ